โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคย แล้วตอนนี้นะครับผมแต้มของผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งผมยังไม่เปิดตาแรกของวันนะ ถ้าผมเปิดตาแรกของวันเนี่ย ผมอาจจะขึ้นแต้ม แปดพัน ก็เป็นได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เราจะขึ้น แปดพัน ได้หรือเปล่า โดยการสุ่มทีมไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า จะให้เขาแบกหรือเราจะแบกเขานะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ สุ่มทีมเลยก็แล้วกัน แต่ก่อนที่เราจะสุ่มทีมนะครับผม วันนี้ผมมีสปอนเซอร์ใจดีมาแนะนำให้กับทุกคนนั่นก็คือร้าน Power Pay นะครับผม ใครที่สนใจกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านประจำหรือว่าอยากได้ร้านที่เติมถูก เติมคุ้มปลอดภัยนะครับผม ไม่มีรีฟันก็ร้าน Power Pay นะครับ ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าเอามาแนะนำในช่องตัวเองนะครับผม สามารถไปเป็นลูกค้าประจำได้นะครับผม ให้เครดิตเป็น เค เอ็ก ไอ ก็ได้นะครับ <laughs> เผื่อมีส่วนลดมั้งนะ <laughs> โอเคป้าเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมเลยดีกว่านะครับ เจอแคน เอ็น บี ครับทุกคน แปลว่าเพื่อนเราต้องตึงแน่เลย นี่ ไม่ขึ้นป้ายอีกแล้ว บั๊กอีกแล้ว ไม่รู้บั๊กอะไรนักหนา นี่เพื่อน เพื่อนย่อเราเพื่อนย่อ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนพูดอะไรอ่ะ วัยรุ่นนักแข่งแต่งตัวนักแข่งด้วยนะ
เค้กเค้กไอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เค้กบอกว่าวะพี่เค้กว่ะพี่
<laughs> พี่เคก็มา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ย มีคนรู้จักเราด้วยฮะ
ติ๊กต็อก
นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เขาลงไหนกันน่ะ ลงนู่นเหรอ บอกโคลน ทำไมเขาต้องเรียกว่าบอกโคลนด้วย ไม่เข้าใจ ลงตามเขาแล้วกันนะครับ เหมือนจะมีอยู่สองตีนะ มาดูกันว่า พี่เคไกจะไหวหรือเปล่า
อีเวนต์
เสียงแหบอ่ะทุกคน เมื่อกี้ไปเล่นเกมฟีฟ่ากับพี่โน้ตมานะ ร้องทั้งเกมเลยแบบ โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> สรุปตอนมาทำคลิปเสียงหายเฉยเลย โอ้ย ได้ลูกซองก็อุ่นใจฮะ แต่ว่าไม่มีคนอ่ะดิประเด็น เมื่อกี้เห็นเยอะนะ แต่หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ มีทั้งลูกซอง มีทั้งสกา เกมนี้ฮะ บอกเลยว่า หวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ ดูบอลเยอะไปวะเนี่ยช่วงนี้ เฮ้ย ชิปสองอันแล้ว เอ่อ รู้สึกจะมีตู้ชุบตรงนี้นะครับ เราจะเอาเป็น <coughs> เดี๋ยวเราจะไปเอาที่ โอ้ย เสียง เสียง ฮัลโหล ฮัลโหล test test หนักละ หนักละเสียงผม <laughs> ไม่เคยเสียงแหบ แล้วก็ทำคลิปเลยนะ ใครที่ได้ยินนี่ถือว่าเป็นบุญ คือผมพยายามจะลงคลิปทุกวันนะครับทุกคน ผมก็เลยต่อให้เสียงผมหาย ผมก็จะลงคลิปเพื่อคนดูจะได้ไม่เหงานะครับ เราต้องเดินกับเพื่อนนะ เพราะว่าเราต้อง เราต้องมีคะแนนฮิวเลือดนะครับ แล้วก็เวลาเพื่อนล้มเราก็จะได้ชุบนะครับ จะได้ดึงนะ ไม่ใช่ชุบ ไปเพื่อนไป จะไปไหนก็ไป
ตีเรามันเงียบจังวะ
เออ จริงๆ ถ้าผมเปิดไมค์นี่คือแบบรำคาญผมทั้งเกมเลยอะ บอกเลย <laughs> เพราะผมพูดทั้งเกม ไม่รู้จะเดินกับใครเลยอะ เพื่อนเขาเดินเกมช้ามากเลย เขาอยู่เมืองนั้นมาจนแบบวงบีบแล้วอะ ไปเล่นกับคนนั้นแล้วกัน เอ็น บี น่าจะตึงนะ ถ้าเกมนี้ผมชุบชีวิตเพื่อนได้ แล้วก็ผมดึงเพื่อนเวลาล้มนะครับ ได้นะ
พบศัตรูแล้ว
ผมก็จะบวกเต็มนะครับทุกคน
Okay.
เขาจะมาทางนี้ปะ อุ้ย ตั้งไอวอลอย่างเร็ว โห ให้ตายเถอะ โดนลุมเฉยเลย อะไรครับเนี่ย อยู่ๆก็โดนลุมฮะ ไอตัวขวาไม่เห็นเลยอะ มันอ้อมหรือเปล่า โอเค ไปแล้วกัน <coughs> กลัวโดนดักยิงหัวนะครับทุกคนไม่ใช่อะไร ไม่กล้าเดินเยอะเลยอะ ไอวอลเหลือหนึ่งลูกด้วย โอ้โหเพื่อนได้สองคิวไปแล้ว นี่เราทำอะไรของเราอยู่ เราไม่เห็นได้คิวเลย ปึ๊บ เป็นไง มาแบบทะลุมิติ เฮ้ย เข้าไปไหนวะ เฮ้ย หาย เขาหนีเหรอ หนีเฉยเลย มีตั้งสองคน จบละ
พี่เป็นรถตัด
ผมว่าผมน่าจะไม่ขึ้น แปดพัน แล้วแหละ ดูทรง คิวก็ไม่ได้ ชุบชีวิตก็คงไม่ได้ ฮิวเพื่อนก็คงไม่ได้
พิจารณาตัวเองได้
เพื่อนเรามันตึงเกินไง อุ้ย เจอ ซี จี จี ด้วย
พี่ cakexi เอาคลิปนะครับ
ตามมา
เออ เอาครับเอา
มาฝากครับ
ขอบคุณครับ
ขอเป็นตัวจริงไหนไหนดู skin ปืนตัวจริงว่ะ
เดี๋ยวมีตัวจริงตัวปลอมแล้ว
เอ๊ะ
<laughs> นี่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  ดูครับน้อง นี่
เฮ้ย เฮ้ย พี่เว้นตัวจริงว่ะพี่ตรงด้วย
<laughs> เฮ้ย จริงตัวจริงฮะ ตัวจริงไก่จริงแล้ว
พี่เค้กพี่เค้กพี่เค้ก เอาตัวแบก อืม
โอ้ เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ยังไม่ได้คิวเลย ดูเพื่อนยิงเอายิงเอาเลยฮะ นี่อย่าหาว่าลาดเลยยิงเยอะอยู่
เหยียบไม่เหยียบไป
เอ้าทำไมซื้อไม่ได้ ปึ๊บ ขอซื้อชิปกับไอวอลนะครับ มีไอวอลเยอะมันก็อุ่นใจได้นิดนึงนะครับ ไม่ลืมฮิวเพื่อนเลยว่ะจบละ มันติดนิสัยไม่ไม่ฮิวเพื่อนนะทุกคน <laughs> ใครเขาจะไป โดนเพื่อนโดนยิงก็ฮิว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 อย่างเงี้ย มันไม่ได้ โหคนจะหมดแล้วครับ น่าจะเป็นทีมผมนี่แหละเป็นคนยิง ไม่ใช่ใครหรอก
ไหนวะ
ถ้าผมเดินแยกผมจะตายไปเนี่ย คือตอนนี้พยายามแบบ ให้เพื่อนโดนยิงนะผมจะได้ฮิวเลือดให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็ไม่ตุยเลยนะ คะแนนชุบชีวิตคงไม่ได้แล้วแหละดูทรง ไม่ได้คืนแล้วแหละ แปดพัน เกมนี้คิวก็ไม่มีที่ว่าเล่นหรือมาบ่นเนี่ย บ่นรัวๆเลย เนี่ยยอมวิ่งออกวงเลยนะ คนก็ไม่เจอ <coughs> แล้วเพื่อนก็เจอเอาเจอเอาเลยนะ เฮ้ยมีคนเหยียบ airdrop ถูกปะ ทำไม airdrop มันมันลดแบบนั้นน่ะ อ๋อมีคนตุย แปลว่าตรงนั้นต้องมีคนแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ากี่ตัว แล้วใครเป็นคนยิงเขาอ่ะ
จริงเลย
ยังไงเต็มเลย อันนี้ก็มีนะฮะ เป้าล็อกหรือเปล่า ขอ test หน่อย โอ้โหเป้าไม่ล็อก จบเลย เดี๋ยวเราไปเล่นในวงดีกว่านะครับผมไม่อยากเล่นนอกหมอกนะ เดี๋ยววงจะแรงแล้ว อย่าบอกนะไปเหยียบวงชุบ อ้าวลงดีครับลงเลย เพื่อนตุยแล้วฮะ เพื่อนตุยไปแล้ว เหยียบวงชุบเอาคะแนนดีกว่านะครับทุกคน อ้าวเพื่อนเกิดแล้วไม่นะ
พบศัตรูแล้ว
จบเลย อ้าวเพื่อนล้ม ทันครับทันทันทัน ชิวๆสบาย
เต็ม
Double kill.
ๆเฮ้ยทันไหมเนี่ย นี่ผมได้คะแนนชุบแล้วทุกคน คะแนนดึงเพื่อน
Thanks.
โหเสียดายฮิวไม่ได้
เอา
ไป <laughs> อยู่ได้แค่นิดเดียวนะ
เฮ้ยมีเครื่องดีนะพี่แล้ว
<laughs> อันนี้ก็มา ไป อุ้ยเพื่อนเพื่อนเลือดลดรัวๆเลย อ้าวเพื่อนเลือดเต็มแล้วเหรอ เอาเลือดลดละ โอ้ยมันมีสองไอวอล ผิดทางน้องเอ้ยเออ <laughs> เกือบตุยฮะ นี่ <coughs> เฮ้ย พอแบบคนเหลือยี่สิบเอ็ดคนก็คือคนไม่ลดเลยน่าจะเหลือแค่แบบตึงๆแล้วแหละผมว่านะ
ใช่ใช่
ขอคะแนนชุบได้ไหม อยากได้คะแนนชุบเพื่อนผมได้คะแนนดึงเพื่อนละหนึ่งคะแนนฮิวละหนึ่งที่รู้ๆเดี๋ยวไปคะแนนชุบชีวิตเพื่อนแล้วกัน คะแนนชุบชีวิตเพื่อนน่าจะได้อีกหนึ่งนะครับขอชุบได้บอ เขาขอชุบเด้อ
เหี้ยเหี้ยเนี่ย โอ้ขาดเลย
<laughs> ชุบชีวิตละ รถมานะครับ
แม่งไฟตัดแม่งเมื่อกี้นี่
นี่เขาลงรถด้วยฮะ
โอ้มีคนลงอยู่ไกลกูเลยนี่
สวยครับผม
ตีน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจุกว่ะมันจุก สวยเพื่อน โอ้ย ดาวฮะ
Triple kill.
เนี่ย
ว้าเกิดมากับมันเห็นเรา
เอาว่ะ สามคิวแล้วครับทุกคน
หน้ามันกู้ใส่เลย
คนมันก็ตรึงจุงเบย
เนี่ยสดบ้า
เดี๋ยวรอฮิวเพื่อนดีกว่าเอ้ย
กินเลย
จิ้ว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 นี่
หัวม้วง ทำเงียบกินเนี่ยนะ
สวยเพื่อนสวย
Kill.
หมดตีฮะ ไอ้เนี่ย
Dominating.
ใครยิงเก็บเสียงแบบปิ้ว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 เลยอะ
แล้วก่อน
เฮ้ยตรงผมมีคน
โอ้โห ทำไม
เกือบละ
เออได้ขาย ได้
โอเคแตกฮะ
เบอร์สี่เนาะ
Ball.
ยังยัง
อุ้ยใครมันยิงแบบปืนโคตรรัวเลยแบบปิ้ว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 เลยอะ เฮ้ยขอชุบได้ไหม เดี๋ยวเราจะเอาคะแนนชุบเอง นี่ ชุบเพื่อนเรียบร้อยฮะ แต่ไอวอลมีน้อย โอเค เขายิงมาฝั่งนู้นน่ะทุกคน โดนดักวงแล้วเนี่ย คนก็เกิดเรื่อยๆ โอ้โห ใครปล่อยโดน
อย่างบ้าง
<coughs> จะโดนยิงไหมถ้ามาฝั่งนี้ เดี๋ยวรอยิงปืนจิ้วๆให้เพื่อนแล้วกัน สวยเพื่อนสวย เบอร์สี่จะตุยฮะ เรียบร้อย เบอร์สี่ดาวแล้ว เหมือนจะมีคนมาซ้อน เฮ้ย มันตั้งไอ้วอลมาให้ตายเถอะ
ผมไม่
ดาวครับผม
Rampage. Killing spree.
เอาเด เดี๋ยวคนเดียวฮะ เดี๋ยวฮิวให้เพื่อนดีกว่า เอ้า ตาย ขอเหอะทุกคนมาลุ้นด้วยกัน ผมจะขึ้น แปดพันไหม ผมว่าผมฮิวไปเยอะแล้วนะ แล้วก็ผมชุบชีวิตเพื่อนประมาณ สองสาม ครั้ง แต่ว่าชุบเพื่อนตอนดาวแค่หนึ่งครั้งเอง มาลุ้นกัน แปดพัน หรือเปล่า เฮ้ย
รอดูรอดู YouTube พี่เขา
เฮ้ย เราดู YouTube ก็มา จัดไปครับวัยรุ่น แปดพัน ปะ ดูไม่ทัน นี่ ดูรายละเอียดผมทำนะครับ damage สองพันห้าร้อย ค่าแปดตายศูนย์ assist หนึ่งนะครับ แล้วก็รักษาไป หนึ่งพันสองร้อย ดึงเพื่อนหนึ่งครั้ง ชุบชีวิตเพื่อนสองครั้งนะครับ อุ้ย แปดพัน ปะ ปึ๊บ เรียบร้อย แปดพันสิบสอง ครับผม เกมขึ้น แปดพัน ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รอดูคลิปก็มา <laughs> รายงานตัวด้วยนะครับผม
Menangis setiap hari. Cara bebek kwek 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 kwek.